อ่ากล่าวทักทายนะครับ ผู้ใช้ Honda Jazz จี ดี วันนี้สีชมพูเลยสดสวย รถ อ่ามีสองอาการคือเครื่องน้ำดัน ความร้อนขึ้นนะครับ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง กับไดชาร์จไม่ทำงาน อ่าไปสตาร์ทรถก่อน สตาร์ทรถ สั่นสั่นถอดขั้วแบต เนี่ยครับ เมื่อวานเปลี่ยนไดชาร์จเข้าไปแล้ว ลูกค้าบอกว่าไดชาร์จเสียก็คิดว่า งานมันยุ่งนะก็เลยเปลี่ยนเลยไม่ได้ลอง อ่ะติดเครื่อง อันนี้เครื่องติดอยู่ได้เพราะว่าไดชาร์จถ้ารถปกตินะ เราเราติดเครื่องถอดขั้วแบตรถต้องไม่ดับ อันนี้ถอดขั้วแบตขั้วลบขั้วไหนก็ได้อ่ะถอด อ่ะดับเลย เนี่ยก็คือ ถ้าฟันธงทั่วไปก็คือไดชาร์จมันเสีย ทีนี้ ไดชาร์จก่อนจะลองเข้าไปอ่ะ เราก็ลองแล้วครับ ลองแล้วว่ามัน มันไม่เสียไดชาร์จไม่เสีย อันนี้คือไดลูกที่จะยกใส่นะ อันนี้คือไดลูกของลูกค้า อ่ะต่อ เดี๋ยวนะครับ บนบนไดชาร์จเนี่ย มันก็จะมีไดอะแกรมอย่างเงี้ยนะครับ ให้เข้าใจง่าย ๆเลย ไอ้เจ้าเจ้าขีด เจ้าเจ้าเขี้ยวเนี่ยนะ ไอ้คือปลั๊กบีบอยู่ข้างบน เนี่ยคือคือปลั๊กบีบตัวนี้ ปลั๊กบีบนี้หัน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 ขึ้นนะครับ ถ้าถ้าตามรูปมันก็จะอยู่ท่านี้นี่ท่านี้จับดิ มันก็อยู่ท่านี้นะ ตัว G เนี่ยก็จะเป็นสายไฟสีดำเหลือง เป็นไฟไฟจาก พี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ไฟเข้า body เนาะ แล้วก็สีแดงขาวเนี่ยเป็นไฟเปิดสวิตช์เนาะ สีฟ้า เขียนว่า L นะครับ L เนี่ย L มันเป็นหลอด เราก็ต่อมาหาหลอด บางรุ่นก็ต่อลงกาว บางรุ่นก็ต่อเข้าไฟนะ ในที่นี้ต่อต่อเข้านั้นระวังไฟช็อต ต่อเข้าไฟบวก พันนี้เลย พันพันนี้เลย พันไฟบวกเลย อ่า มันก็จะแบบมันก็จะเป็นไฟโชว์บนหน้าปัดอะว่าว่าเครื่องติดแล้วมันดับอะอ่ะต่อต่อลูกบล็อก
ลอง
อ่ะลองเอาลูกบล็อกเบอร์อะไรยี่สี่ยิงอ่ะเดี๋ยวเลยนะอ่ะยิงเลย
เอาเลย
อ่ะยิงยาวๆเลย อ่ะปล่อย เนี่ยเห็นไหมพอไดชาร์จไม่หมุน ไฟโชว์ก็ติดนะอ่ะยิง โอเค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  อ่ะต่อย้ายย้ายสายไฟมาต่อลูกเดิม อ่ะถอดฝั่งนู้นก่อนถอดแบตขั้วบวกก่อนข้างหนึ่งอ่ะถอดอ่ะ
ก่อนแล้ว
อ่ะย้าย
ทีไปไหน ที
อ่ะย้ายย้ายย้าย ดูคลิปกลางร่มก็จะแบบดูสดๆหน่อยนะขี้เกียจตัดต่อ ไม่มีเวลา
อาจารย์อัดตัวที
อ่ะ
ตัวที่
อ่ะแต่เอาเอากาวมาคีบ
ไปต่อเข้าระบบแล้ว
เออเอาท่าให้ให้ยิงบล็อกลมได้ยิงบล็อกไฟฟ้าได้เอา ฝั่งโน้นไฟบวกไม่เข้า
ครับ
อ่ะเอาไฟเอาไฟนี่เครื่อง
ไม่ขึ้น เข้าแล้วแต่ไม่ขึ้น
เนี่ยไฟไม่ติดเห็นไหม อ่ะยิงลองยิงเอาไหนๆก็ไหนๆละ จะหมุนแรงอ่ะ เนี่ยน่าจะน่าจะคัทเอาท์มันเสียนะครับพอพอพอ
โอเค
คราวนี้ ไดชาร์จลูกใหม่อ่ะมันลองเข้าไปแล้ว มันมันไม่ใช่ไดชาร์จเสียแน่ๆ น่าจะเป็นสายไฟในรถขาด เราก็ไปเช็คเลย ในในในสันเอาสายไฟชุดนั้นมาสายไฟตัวอย่างมา
อ่ะตัวอย่าง
นี่นะครับสายไฟสายไฟตูดไดชาร์จอันนี้เป็นสายไฟของลูกค้าเนาะ
อ่ะตูดไดชาร์จ
อ่ะไว้ให้ดูหน่อย
อันนี้สายไฟในรถ
ถ้าเป็นเป็นรถไทยนะรถไทยจะมีสายไฟแค่สามเส้น พอพอพอหันเวลาเวลาดูเอาเอาปลั๊กหันขึ้นฟ้าดูเป็นสากลที่เขาเข้าใจกัน
อืม
เนี่ยก็จะมีสามเส้นนะ สีดำเหลืองมันก็จะมาที่ปลั๊ก body เอามัลติมิเตอร์มา
มาติ
นี่นะครับมันจะมันก็จะมาปลั๊ก body เป็นเส้นนี้นี่ดำเหลืองเส้นนี้ อ่าจี้ เอาเอาเป็นเอาเป็นหัวแหลมสองข้าง บิดหาวัดค่าต้านทาน อ่าของแพงโอ้โหตายแล้วซื้อมาต้องพันหนึ่ง
ดำเหลือง
เอาดำเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวดำเหลือง
น้ำเหลืองอยู่นี่
ฝั่งนี้ก็อะไรนะ
อ่ะจี้ดัง
เนี่ย มิเตอร์ดังนะ
ค่าต้านทานขึ้น
ค่าต้านทานขึ้น อ่ะพออีกเส้นหนึ่ง
สี
เอาขาว
ขาวแดงก่อน
ขาวตากูมองไม่เห็นเอาขาวแดงนะเอาขาวแดงอ่ะ
มีขาวแดงก่อนอ่ะ
ขาวแดงนะครับ เอาขาวฟ้าก่อนขาวฟ้าเข้าเข้าที่ปลั๊ก body นี่
อ่ะขาวฟ้า
อ่ะขาวฟ้า
ขาวฟ้าปลั๊ก body
เนี่ยครับ ขาวฟ้าเข้าปลั๊ก body เนาะเป็นเป็นหลอดก็คือไฟวิ่งขึ้นไปหน้าปัดนะ
อ่ะ ไฟมาค่าต้านทานขึ้น
ไม่ขาด กันนี้สายไฟไม่ขาด
อ่ะ
ขาวแดงอยู่ครับ
ขาวแดงอยู่ปลั๊ก
ขาวแดง
ปลั๊กนี้อ่ะจี้เลย
ที่
เนี่ยครับ
ไฟมาครบ
ไฟมาครบ ในรถคันนี้ขาดอ่ะไปจี้ดูเอาเหมือนเมื่อวานเลยเอาไปเอาสายไฟมา สายไฟเมื่อวานไปไหน สายไฟในสายไฟใน body เนี่ยมันขาด เออ ต่อเลยเปลี่ยนเปลี่ยนหัวขั้วเข้า ไอหัวหัวคีบฝั่งนี้กิดให้เป็นให้เป็นหัวบีบอะ พอสายดำอะ สายดำเป็นแบบเป็นแบบบีบไปจะได้ง่าย เอาทีละเส้นเลย แล้วเดี๋ยวจะได้บอกลูกค้าได้ว่ามันเป็นยังไงจะเปลี่ยนสายไฟหรือจะผ่า หรือ จะเดินข้างนอกเลย แล้วแต่งบประมาณลูกค้ามีเลยเอา อ่าฝั่งฝั่งนั้นสารออกไปฝั่งฝั่งกาวสารออกไป
ฝั่งใหญ่
อืม ถึงป่ะ อ่ะกิดกิดจี้ มองเห็นป่ะเอาไฟส่งมาส่ง เดี๋ยวคนคนหนึ่งก็จะจี้ฝั่งนี้นะครับสายไฟ
เอาดำเหลืองก่อนนะ
ครับ
ดำเหลือง
มองเห็นเปล่า
ดำเหลืองนะครับ
อ่าดำเหลือง
เห็นไหม
ดำเหลืองจริง
ขึ้นเปล่า
อ่า
อ่ะเนี่ยดำเหลืองนะค่าต้านทานขึ้นอ่ะเอาสีไหนขาด
อ่าขาวฟ้า
ขาวฟ้า
อ่า
บังแดดหน่อย
อ่า
เนี่ยขาวฟ้าก็ไม่ไม่ขาดอ่ะ
อ่า
ขาวแดง
แป๊บนึงถอดปลั๊กขาวก่อน
นี่เราก็ต้องไปลองในรถนะ
อ่า
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญรื้อทุกวัน
ปลั๊กขาวแล้วก็
ขาวแดง
แบบนะ ขาวแดง
อ้าว จี้แล้ว เงียบสนิท เงียบสนิท ก็คือสายไฟเนี่ยมันขาดไปสายไฟสายไฟตัวเครื่องนะครับ เนี่ยปลั๊กเนี่ย ไหนมาสีแดงเนี่ยหลักนี้เลยขาวแดง มองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยขาวแดงเส้นนี้เลย น้ำขาดไปเป็นสายไฟในตัวเครื่องขาดไปขาดได้ไงผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าลูกค้ามาทำเกียร์ไป แล้วไปเปลี่ยนท่อน้ำมั้งเขาบอกว่าเปลี่ยนท่อน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำสักอย่างนี่แหละ แล้วรถออกมามันก็ดับ ไดไดไอแบตมันหมดนะครับก็แดงว่าไดชาร์จไม่ชาร์จ ไดชาร์จส่วนหนึ่งก็คือเขาเสียด้วยเนาะแล้วก็มาสายไฟขาดด้วย อ่ะแจ้งลูกค้าไป นะ วันๆกลางร่มวุ่นวายกระลาด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ